เพราะฉะนั้นพลังงานศักย์ที่เพิ่มขึ้น นะ ก็จะเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ สิบแปดจุดห้า ลบด้วย สี่ เหลือ สิบสี่จุดห้า กิโลจูลจบ ทันไม่ทัน พูดง่ายๆก็คือ พลังงานศักย์ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย สิบสี่จุดห้า แล้วชนะแรงเสียดทานอีก สี่ ก็เลยต้องทำงานทั้งหมดคือ งานที่ทำทั้งหมดคือ สิบแปดจุดห้า นะฮะ กิโลจูล อ้าว ข้อ สิบเอ็ด เร็ว ต่อไปข้อ สิบเอ็ด อ้าว ดูข้อ สิบเอ็ด ครับ ข้อ สิบเอ็ด ครับ เร็ว เขาบอกลดหนักเท่าไหร่นะ ลดหนัก สองคูณสิบกำลังห้านิวตัน นักเรียนครับ มวลเท่าไหร่ครับ ช่วยบอกมวลหน่อย อันนี้มัน สองแสน นิวตันน่ะ ถ้า สองแสน นิวตันคิดค่า จี สิบ มวลต้องคือ คือ สองแสน หารสิบ สองหมื่น นะ ทันไม่ทัน สองหมื่น หน่วยเป็นอะไรครับ สองหมื่น หน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ เขาบอกว่าให้มีอัตราเร็วเพิ่มขึ้นจาก สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอาละครับนักเรียน สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปลี่ยนให้เป็นหน่วย เอส ไอ ปกติแล้ว ความเร็วต้องหน่วยเป็นอะไรเอ่ย ความเร็วหน่วยเป็นอะไรเอ่ย อ้าว ความเร็วหน่วย เมตร per sec เท่าไหร่ครับ ช่วยคิดหน่อยเร็ว ทำไงอะให้เป็นเมตร per sec เร็วๆ เท่าไหร่ครับทำเมตร per sec ใครเมตร per sec <laughs> เอาอะไรกันแน่เร็ว คูณห้าส่วนสิบแปดนะ อ้าว ได้เท่าไหร่ ออกมาแล้วได้เท่าไหร่ครับ เร็ว ออกมาได้ ได้ เอาตัดสิเก้าตัดนี่เหลือห้า เก้าตัดเหลือสอง ยี่สิบห้าส่วนสอง เมตร per sec นะ ต่อไป สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปลี่ยนเป็นเมตร per sec ก็เอา สี่สิบแปด คูณด้วยห้าส่วนสิบแปด เหมือนกัน เท่าไหร่เร็ว เท่าไหร่เร็ว เอาแม่หกตัดเหลือสามเอาแม่หกตัดเหลือแปดก็คือสี่สิบส่วนสาม เมตร per sec โอเคไหม เอาละครับ ข้อกอให้หาพลังงานจลน์ที่เพิ่มขึ้นนักเรียนครับจะหาพลังงานจลน์ที่เพิ่มขึ้นได้ก็ต้องหาพลังงานจลน์ตอนแรกกับพลังงานจลน์ตอนหลังอ่ะตอนแรกเท่าไหร่ครับ พลังงานจลน์ตอนแรกเท่าไหร่เร็ว พลังงานจลน์ภาวะหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสอง m สองหมื่น แล้วก็ v คือยี่สิบห้าส่วนสองยกกำลังสองประมาณนะครับผมใช้ประมาณนะ หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าหกสองห้าศูนย์ศูนย์จูลตัวเลขเยอะนะครับ ส่วน อี เค ภาวะสอง อี เค ภาวะสองก็คือหนึ่งส่วนสองคูณ M คือ สองหมื่น คูณด้วยความเร็วคือสี่สิบส่วนสามยกกำลังสองตัวเลขค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ออกมาได้หนึ่ง เจ็ด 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 หกจูล นะครับ เพราะฉะนั้นปริมาณพลังงานจลน์ที่เพิ่มขึ้น เดลต้า อี เค คือการเปลี่ยนแปลงของพลังงานจลน์ นักเรียนก็เอาสองตัวนี้ทำอะไรกันครับ ทำอะไรครับ ลบกัน ลบกันแล้วให้ตอบเป็นหน่วยกิโลจูลได้ประมาณเท่าไหร่ ประมาณประมาณ ก็ ถ้าทำเป็นกิโลจูลได้ไหม อ้าว ทำเป็นจูลก็ได้อะประมาณลบกันลบกันเร็วลบได้อะไรเร็วอ่ะพร้อมกันได้อะไร สอง หนึ่ง หนึ่งอะไรสองนี่ลบนี้ได้สองนี่ลบนี้ได้หนึ่งนี่ลบนี้ได้ห้า ข้างหลังนี่ปัดทั่วๆไปเลยแล้วกันนะศูนย์ศูนย์ศูนย์ ประมาณนะฮะประมาณ ก็คือเท่ากับ สองจุดหนึ่งห้า คูณสิบกำลังห้าจูล ทันไม่ทัน อันนี้ผมใช้คำว่าประมาณนะฮะเพื่อจะได้คิดเลขได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วตอบเป็นเลขยกกำลังนะครับ โอเคนะครับ พอไหวไหมสรุปไม่ง่ายก็คือ ข้อนี้สำคัญที่สุดคือเรื่องการเปลี่ยนหน่วยของความเร็ว เปลี่ยนหน่วยความเร็วให้เป็นอะไร ให้เป็นเมตร per เมตร per sec ก่อนที่จะหาพลังงานจลน์นะ อ้าวขอไข่ เร็ว แรงที่ทำให้เกิดความเร่งเท่าไหร่ครับ อ้าวดู ขอไข่ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ คราวนี้ A มันคือใครอะ A ก็คือความเร็วปลายลบความเร็วต้นต่อหน่วยเวลาใช่ไม่ใช่ ใช่เปล่า ทันเปล่าเนี่ย ทันไหม ความเร็วปลายลบความเร็วต้นหารเวลาใช่ไหมความเร่งอ่ะ ใช่ไม่ใช่ เออความเร็วปลายรู้ยัง รู้แล้วความเร็วต้นรู้ยัง รู้แล้วเวลารู้ยังเวลา โจทย์ให้มาเท่าไหร่ สามสิบรู้ยัง อ่ามวลเท่าไหร่ มวลมวลเท่าไหร่นะ สองอะไรสองหมื่นมวลเนี่ยสองหมื่น กิโลนะความเร็วปลายเนี่ยสี่สิบส่วนสาม ความเร็วต้นยี่สิบห้าส่วนสองหารด้วยเวลาคือสามสิบวินาที นักเรียนก็สามารถคิดเลขได้ทันทีครับเท่าไหร่เร็ว ออกมาแล้วได้ประมาณห้าร้อยห้าสิบห้านิวตัน นะห้าร้อยห้าสิบห้าหรือห้าร้อยหกสิบประมาณนี้แหละนิวตันนะฮะ คอควายครับคอควาย คอควายต้องการหากำลังเฉลี่ย กำลังเฉลี่ย power สูตรว่าอะไรครับ power ก็สูตรว่าพลังงานงานต่อหน่วยเวลา คราวนี้งานมันคือใครอ่ะอ้าวงานคือใคร งานก็คือพลังงานจลน์ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองใช่ไหม W เท่ากับ delta E จำได้เปล่า เพราะฉะนั้นพลังงานที่เปลี่ยนแปลงไปก็คืองานนั่นเอง สองจุดหนึ่งห้า คูณ สิบกำลังห้าจูล หารด้วยเวลากี่วิ โจทย์ให้มากี่วิ เวลาเวลาเวลา สามสิบวินาทีก็จะได้ออกมาเป็นวัตต์เซตคิดเลข ข้อนี้ตอบ เจ็ดพันสองร้อย ตัวเลขค่อนข้างจะไม่ลงตัวนะฮะเพราะฉะนั้นใช้ประมาณเอานะครับ นะพอได้ไหมเนี่ยไหวไหม พูดง่ายๆคือนักเรียนหาพลังงานจลน์ตอนแรกตอนหลังก็รู้พลังงานที่เปลี่ยนแปลงพลังงานที่เปลี่ยนแปลงกับงานที่ทำทำไมกัน งานที่ได้ทำไมกันเท่ากันนะ ต่อไปข้อสิบสองครับโอ้โหอันนี้ง่ายมากเลยครับ เอาหน่อย ข้อนี้ง่ายข้อนี้ง่ายโชว์ฝีมือหน่อย ข้อสิบสองครับดู ให้กราฟมาระหว่าง เอฟ เอส เอาเลย เอาเร็วช่วยทำหน่อย งานที่ เคลื่อนมวลไปได้ยี่สิบห้าเมตรเออ สองจุดห้า เมตรหาได้จากอะไรของกราฟ เอาตอบเร็วหาได้จากอะไรของกราฟ ข้อกอไก่เร็วจาก จากอะไรของกราฟครับ เร็วเร็วกราฟให้ เอฟ เอส มาหางาน พื้นที่เท่าไหร่เร็ว เอาเร็วพื้นที่เท่าไหร่เร็วตอบ พื้นที่เท่าไหร่เร็วพื้นที่พื้นที่ พื้นที่เร็ว พื้นที่เท่าไหร่ สี่เหลี่ยมอะไรเนี่ย คางหมู เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนานตรงนี้หนึ่งตรงนี้ สองจุดห้า คูณสูงสูงเท่าไหร่ สูงสี่สิบ เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดสิบจูล ได้ไหมได้ไหม อ้าวขอไข่ ขอไข่เร็วขอไข่ ความเร็วหลังจากเคลื่อนที่ไปแล้ว สองจุดห้า เมตรให้หาความเร็ว ไอ้ไอ้นี่คืองานที่ทำใช่ไหมงานตัวนี้ก็เปลี่ยนรูปไปเป็นพลังงานอะไร พลังงานจลน์เพราะเดิมทีมันหยุดอยู่กับที่ ตอนแรกเนี่ยมันไม่มีความเร็วแต่ตอนหลังความเร็วมันมีแสดงว่าอะไร แสดงว่าพลังงานจลน์ที่เพิ่มขึ้นก็คืองานที่เราทำไม ทำเพราะฉะนั้น งานเท่ากับ การเปลี่ยนแปลงพลังงาน นะ งานที่ทำก็คือเจ็ดสิบ พลังงานก็คือหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี square พลังงานที่เพิ่มขึ้นนะ M เท่าไหร่เอ่ย สองแล้วก็ V square V เดียวตอบ เท่าไหร่ครับ V เดียว รูทเจ็ดสิบ รูทเจ็ดสิบก็ประมาณ แปดจุดสามเจ็ด เมตร per sec ต่อไปข้อคอควาย พลังงานจลน์หลังจากเคลื่อนไปแล้วสี่เมตรโอ้โหง่ายเหลือเกินสี่เมตรตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย สังเกตว่าสี่เมตร จากศูนย์มาสี่กราฟเท่าเดิมไหมพื้นที่ พื้นที่ใต้กราฟเท่ากับศูนย์มา สองจุดห้า เปล่า สังเกตตรงนี้ถึงตรงนี้มีพื้นที่เพิ่มเปล่า นี่เส้นนี้มีพื้นที่เพิ่มด้วยเหรอ ไม่มีแสดงว่าพื้นที่ก็คือตรงนี้เท่าเดิมใช่ไหม แสดงว่าพลังงานงานที่ทำตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่ก็ยังคงเป็นกี่จูลอยู่ เจ็ดสิบจูลเท่าเดิม นั่นหมายความว่าพลังงานจลน์ ก็ยังคงเป็น เจ็ดสิบจูลเท่าเดิม ทันไม่ทัน เนื่องจากว่างานที่นักเรียนทำ สองจุดห้า เมตรกับงานที่ทำ สี่ เมตรมาทำไมกัน งานที่ทำทำไมกัน เท่ากันเพราะฉะนั้นพลังงานจลน์เนี่ยเท่าเดิมเปล่า เท่าเดิมยังคงเป็นเจ็ดสิบจูลเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นคอควายตอบเจ็ดสิบจูล ได้ไม่ได้ โอเคดอกจันข้อสิบสามครับข้อนี้ยาก ข้อสิบสามนี้เป็นเชิงประยุกต์สามารถเอาไปออกในเรื่องพื้นฐานวิศวกรรมได้เลย เอาลองอ่านดู ดาวเทียมมวลสองร้อยแปดกิโล โคจรเป็นวงกลมรัศมี เก้าพันหกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร โคจรหนึ่งรอบใช้เวลาเก้าสิบหกนาทีให้หาพลังงานจลน์ของดาวเทียมดวงนี้ พลังงานจลน์สูตรว่าอะไรครับ พลังงานจลน์สูตร สูตรว่าอะไรเร็วพลังงานจลน์ เศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี square อ้าวดู หนึ่งส่วนสองมวลเท่าไหร่มวล มวลสองร้อยแปด กิโลเหลือตัวสุดท้ายครับ V ทำไง ความเร็วทำไงนักเรียน ความเร็วก็คือระยะทาง ต่อเวลาใช่ไหมครับนักเรียนครับ นักเรียนลองนึกภาพนี่ดาวเทียมนะฮะมันหมุนโคจรรอบอะไรรอบโลกเพราะฉะนั้นระยะทางที่มันหมุนหนึ่งรอบคือเท่าไหร่เอ่ย เออคืออะไรของวงกลม เส้นรอบวงเท่าไหร่ สองพาย อาร์ เพราะฉะนั้นข้างบนคือระยะทางที่เคลื่อนที่ข้างล่างคือเวลาที่ใช้ก็คือความเร็วใช่ไม่ใช่ นะสองพาย อาร์ อาร์ คือรัศมีเท่าไหร่ครับ เก้าหกสี่ศูนย์อันนี้มันหน่วยเป็นอะไรครับ กิโลต้องทำเป็นเมตรได้อะไร คูณอะไรคูณอะไรคูณอะไร คูณพันเติมศูนย์อีกกี่ตัว เติมศูนย์อีกกี่ตัว สามตัว เวลาที่ใช้เก้าสิบหก เก้าสิบหกหน่วยเป็นอะไร นาทีทำไงเป็นวิ คูณอะไร ทำเป็นวิ คูณอะไร หกสิบ แล้วอย่าลืมกำลังอะไรด้วย กำลังสองตัวเลขน่ารักเยอะดี นะ คิดไหวไหมเนี่ย ไหวไหมไหวไหม อ้าวสอนคิดเลขให้นิดนึงนักเรียนครับเวลานักเรียนทำข้อสอบเข้ามหาลัยเนี่ยนักเรียนต้องรู้หลักนิดนึงนะ ตัวพายยกกำลังสองเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่ รู้ไหม ประมาณสิบจำไว้นะหลักการนี้ต้องรู้นะ พายยกกำลังสองนี่ได้ใกล้เคียงสิบนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้พายใช่ไหม นี่ยกกำลังสองใช่ไหมมันก็ได้ประมาณสิบเข้าใจยัง อ่าอ่ะตรงนี้ตัดนี่ก่อนนี่ตัดนี่ได้หนึ่งศูนย์สี่นะ โอเคไหมครับส่วนตรงนี้พายยกกำลังสองก็ได้สิบ นะพายยกกำลังสองได้สิบนะตรงนี้นักเรียนก็ตัดเลย เนี่ย เหลือสองคูณนี่ หารนี่โอ้โหตัวเลขเยอะดีไหม เยอะเลยแหละเยอะเลยแหละ นะครับ อ่า นะตัวเลขค่อนข้างจะเยอะนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ผมติดไปเลยแล้วกันนะเอา เอาสองตัดก่อน ศูนย์ตัดนี่เป็นตัวหนึ่ง สองตัดหกเหลือสามทันไหมครับ ข้างบนก็จะเหลือ เก้า หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ข้างล่างเหลือเก้า หกคูณสาม แล้วตัวนี้ยกกำลังสองนะตัวเลขค่อนข้างเยอะนะ เสร็จแล้วเบ็ดเสร็จออกมาได้ หนึ่งจุดหนึ่งห้า คูณสิบกำลังสิบจูล ตัวเลขค่อนข้างเยอะนะฮะข้อนี้ พอไหวไหมเนี่ย ได้นะแต่ก็เยอะพอสมควรนะถ้ามีเครื่องเลขก็สู้ได้ถ้าไม่มีก็อาจจะไม่ไหวนะครับตัวเลขเยอะ โอเคนะครับ ถ้าเป็นข้อสอบเข้ามหาลัยเนี่ยตัวเลขมันจะสวยกว่านี้คือมันจะตัดลงตัวแต่หลักการคิดเหมือนกันไหม เหมือนกันหลักการคิดจะเหมือนกันนะฮะ แต่ตัวเลขเวลาข้อสอบอะไรตัวเลขเนี่ยมันจะตัดลงตัวหมดนะครับไม่จะคิดง่ายกว่า ต่อไปข้อสิบสี่ ข้อสิบสี่ครับ เขาบอกมวลอิเล็กตรอนมาบอกความเร็วอิเล็กตรอนมาให้หาพลังงานของอิเล็กตรอนโอ้โหแทนค่าเลย ข้อสิบสี่ครับพลังงานจลน์อิเล็กตรอนนะเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี square นักเรียนก็ใส่เลยนะหนึ่งส่วนสองมวลอิเล็กตรอนเท่าไหร่ครับ เก้าจุดหนึ่ง คูณสิบกำลังลบสามสิบเอ็ด คูณด้วยความเร็วอิเล็กตรอนเท่าไหร่ครับสองคูณสิบกำลังหกยกกำลังสอง ก็คิดเลขครับได้ออกมาแล้ว หนึ่งจุดแปดสอง คูณสิบกำลังลบ สิบแปดจูล นะอันนี้ความเร็วอิเล็กตรอนนะครับคำถามต่อไปเขาถามว่าถ้าต้องการพลังงานหนึ่งจูลจะต้องมีอิเล็กตรอนแบบนี้กี่ตัว ทำได้ปะ เราก็คิดง่ายๆหนึ่งตัวมันมี หนึ่งจุดแปดสอง คูณสิบกำลังลบสิบแปดจูลใช่ไหมอันนี้กี่ตัว อันนี้กี่ตัว หนึ่งตัวใช่ไหม ถ้าเราต้องการ n ตัวเอา n คูณเข้าไป แล้วก็จับเท่ากับหนึ่งจูล เพราะฉะนั้นถาม n เดียวทำไงก็เอาตัวนี้ย้ายลงมาทำไม ย้ายลงมาหาร นะย้ายลงมาหาร ก็จะได้คำตอบออกมาแล้วครับ ห้าจุดห้า คูณสิบกำลังสิบเจ็ดตัว นะครับ นี่คือพลังงานหนึ่งจูลหนึ่งตัวอิเล็กตรอนหนึ่งตัวหนึ่งตัวคูณจำนวนตัวเข้าไปก็จะได้หนึ่งจูลเราก็ย้ายตัวนี้ลงมาหารก็จะกลายจำนวนตัวที่ทำให้ได้พลังงานหนึ่งจูลนะไม่ยาก ข้อสิบห้านี่น่าสนใจครับลองดูเลยครับดอกจันข้อสิบห้าไว้ดีๆอ่ะทุกคนข้อสิบห้าน่าสนดูโจทย์ อ่านโจทย์ครับข้อสิบห้าข้อนี้สำคัญมาก อ้าวดอกจันไว้ ดูนะดูการเคลื่อนไหวของข้อสิบห้าดีๆนะครับนักเรียนจะเข้าใจดีขึ้น เขาบอกว่าตอนเริ่มต้นวัตถุทำไมเอ่ย วัตถุหยุดอยู่กับที่ นะครับ ดูนะครับดูนะครับ มวลสองกิโล โดนแรงกระทำสามสิบนิวตันโอ้โหช่วยบอกความเร่งหน่อยครับ อ้าวความเร่งเท่าไหร่เร็ว ความเร่ง มวลสองกิโล ถูกแรงกระทำสามสิบนิวตันความเร่ง พื้นไม่มีแรงเสียดทานมวลสอง เอฟ สามสิบ A เท่าไหร่ เออ A สิบห้า ทันไม่ทัน F เท่ากับ M คูณ A เห็นไหม สองคูณสิบห้าได้สามสิบไหม เรียบร้อย นะครับเขาบอกว่าเป็นระยะทางสามเมตร นี่ ระยะทางผ่านไปสามเมตร นะครับ ลดแรงกระทำเหลือสิบห้านิวตันโอ้โหเอาอีกแล้วครับสิบห้านิวตัน เมื่อลดแรงกระทำเหลือสิบห้าความเร่งเหลือเท่าไหร่ครับ แรงสิบห้ามวลสองความเร่ง เจ็ดจุดห้า ช่วงนี้ยังมีความเร่งอยู่ก็วิ่งมาอีกวิ่งมาอีกกี่เมตรครับ วิ่งมาอีกสองเมตรเอาละครับโจทย์บอกว่าวิ่งมาต่ออีกสองเมตร นะ ให้หากอไก่ครับพลังงานจลน์ภายหลังรับแรงกระทำทั้งสองโอ้โหนักเรียนครับนักเรียนช่วยหางานทีละช่วงเลย งานช่วงที่หนึ่ง ก็เท่ากับ เอฟ หนึ่ง เอส หนึ่ง เท่าไหร่ครับงานช่วงที่หนึ่ง F เท่าไหร่ เอฟ หนึ่ง เอส หนึ่ง เท่าไหร่ครับเร็วๆสามสิบคูณสามได้เก้าสิบจูล งานช่วงที่สองก็เท่ากับ เอฟ สอง เอส สอง เท่าไหร่ครับ งานช่วงที่สองเท่าไหร่เร็ว สิบห้าคูณสองเท่าไหร่ สามสิบ เอาละครับนักเรียนดูภาพเลยนะนักเรียนสังเกตนิดนึงข้อนี้ไม่มีแรงเสียดทานนะครับตอนเริ่มมีพลังงานหรือเปล่าครับ ตอนเริ่มมีพลังงานหรือเปล่าครับไม่มี เราทำงานไปเก้าสิบจูลแสดงว่าตรงนี้พลังงานเท่ากับเก้าสิบ ถูกไหม เสร็จแล้วเราทำงานเพิ่มอีกสามสิบจูลแสดงว่าตรงนี้พลังงานเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คำถาม กอไก่พลังงานจลน์หลังจากได้รับแรงทั้งสองเท่าไหร่ครับตอบเร็วพลังงานตรงนี้ พลังงานจลน์ตรงนี้เท่าไหร่ เอาตอบเท่าไหร่เร็ว เท่าไหร่ เอาไม่รู้อีกเขียนให้หมดแล้ว เท่าไหร่พลังงานตรงนี้พลังงานจลน์ตรงนี้ ตรงนี้มีความเร็วใช่ไหมตรงนี้มีความเร็วก็อยู่ในรูปของพลังงานจลน์เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยยี่สิบจูลนั่นเองสังเกตนะพลังงานจลน์ตอนนี้เท่ากับงานทั้งหมดที่เราทำเข้าไปนั่นเอง นะครับเพราะงานได้เปลี่ยนรูปไปเป็นพลังงานนะ ต่อไปให้หาอัตราเร็ว ภายหลังถูกแรงกระทำทั้งสองก็คือหาความเร็วตรงไหน หาความเร็วตรงนี้ใช่ไหม นักเรียนก็จับเลยหนึ่งร้อยยี่สิบจูลเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี square เศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี square เพราะฉะนั้น v เดียวเท่าไหร่ครับ รูทหนึ่งร้อยยี่สิบ ประมาณ สิบ จุดเก้าห้า เมตร per sec เกือบเกือบสิบเอ็ดเพราะสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดได้อะไร สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดได้อะไร หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเพราะรู้หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสิบเอ็ดไหมไม่ถึงเกือบเกือบถึงอีกนิดเดียวนะ สิบจุดเก้าห้า โอเคนะครับ ไม่ยากนะอ้าวไหนบอกผมอีกทีซิข้อนี้ใช้หลักอะไรครับงานที่ทำในแต่ละช่วงรวมกันเท่ากับพลังงานจลน์ที่เพิ่มขึ้นตอนสุดท้ายใช่ไหมครับ นะพลังงานที่เกิดขึ้นเพราะตอนแรกมันพลังงานไม่มี โอเคนะครับ ได้นะ ได้นะ เรียบร้อยนะครับ